ครับผมสวัสดีครับเฮาอยู่กับรายการมามาแล้ว Channel ครับผมมื้อนี้เฮาอยู่ที่ดอยเสมอดาวครับผมดอยเสมอดาวเป็นอุทยานแห่งชาติศรีน่านของจังหวัดน่านครับผมมื้อนี้เฮาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศครับผมพี่น้องป้องปายแขกผู้มีเกียรตินะครับผมมาเบิ่งบรรยากาศครับผม อุทยานแห่งชาตินะครับผมนี่คือดอยเสมอดาวครับ โซนด้านนั้นครับผมอย่างที่บอกก็จะเป็นลานดูดาวทั้งหมดนะครับ มาเลยครับ ไปเลยครับ นั่นคืออุทยานแห่งชาติครับผม โซนที่ท่านเห็นก็คือโซนกลางเต็นท์นะครับผมของนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาดอยเสมอดาวครับผมวันนี้มาชมบรรยากาศโซนด้านนู้นก็จะเป็นนะครับผมโซนด้านนู้นครับหัวเสือนะครับผมผาหัวเสือนะครับผาหัวเสือพูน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  โอ้ยครับผมงามหยดงดงามแท้ๆเจ้านะครับผมนี่คือลานดูดาวครับของอุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับผมมุมนี้เป็นลานดูดาวทั้งหมดครับ เวิร์กนี้ครับผม จับยานสีตาครับมาดูครับ เวิร์กนี้ครับ บรรยากาศนะครับ เห็นมองไปเลยแพนไปเลยครับ นั่นแหละครับผม หากท่านมาก็มีโอกาสครับมาดู บรรยากาศอุทยานแห่งชาติศรีน่านของเราบรรยากาศกำลังดีครับเพลงกำลังเพราะเบาไรใหญ่ห่างห่อนแน่เย็นน้ำเราอยู่ที่จุดครับผม ผาหัวสิงนั่นเองครับผมสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับผมผาหัวสิงก็คืออยู่ตรงด้านนั้นของอุทยานแห่งชาติศรีน่านของเรานั่นเองครับ เบิ่งบรรยากาศภายในครับพี่น้องพ้องไปนะครับผมบรรยากาศนะอุทยานแห่งชาติศรีน่านผาหัวสิง เนาะมันก็คือได้แหละครับผม คือ รูปสิงห์นะครับ คือรูปสิงห์ กำลังโผล่หัวออกมาจากหุบเขา กระโดดหรือเตรียมกระโจน ขย่ำเหยื่อลาว <laughs> นะครับผมโอ้โหนี่คือผาหัวสิงห์อุทยานแห่งชาติ ศรีน่านของเราครับบรรยากาศตอนนี้กำลังเย็นสบายครับผมอ่ะส่วนโอเคครับ ต่อไปก็จะพาไปดูนะครับผมลาน กางเต็นท์นะครับผมสำหรับนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่กำลังเดินทางมา อุทยานแห่งชาติศรีน่าน โซนด้านนี้ครับผมจะเป็นโซนในการจองเต็นท์ออนไลน์นะครับผม เราจะได้เต็นท์ออนไลน์นะครับ ส่วนโซนด้านกลางครับเราจะพาไปดูครับผมโซนด้านกลางตรงนี้ก็จะเป็นของอุทยานแห่งชาตินะครับที่ได้มีการจองมาแล้วนะครับ ด้านนี้ก็มีการจองมาแล้วครับ ด้านนี้ก็มีการจองนะครับผมจากของเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับผมส่วนการ walk in นะครับ หากท่านเห็นครับโซน walk in จะอยู่ด้านหลังนะครับผมของที่ทำการ ของอุทยานแห่งชาติศรีน่านของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติเขาให้อะไรเราบ้างขอบคุณครับ นี่คือลานครับผมกางเต็นท์ของนักท่องเที่ยวณอุทยานแห่งชาติศรีน่านของเราครับเดี๋ยวเชิญมาชมครับผมว่า ลานกางเต็นท์ค่ำคืนนี้ของเราเป็นเห็นนักท่องเที่ยวนะครับผมหลากหลายท่านนะครับกำลังกางเต็นท์ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ที่ทำการ walk in ด้วยตัวเองนะครับผมอุทยานแห่งชาติศรีน่านของเรานะครับโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่ อุทยานแห่งชาติของเราได้จัดสรรนะครับให้แก่นักท่องเที่ยวนะครับหลากหลายท่านโซนของเราจะอยู่ที่ ชั้นแรกเลยครับผมชั้นแรกเลยครับ โซนของเราจะอยู่ที่ชั้นแรกเต็นท์ที่12นะครับ นะครับ โซนด้านนั้นก็จะเป็นออนไลน์ครับผมส่วน walk in จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือ ลานที่นี่นะครับผมเขาไม่ให้เอารถขึ้นมาจอดนะครับ รถที่จอดได้ก็จะเป็นรถของเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับผมแล้วก็รถ ambulance นะครับผมรถพยาบาลรถฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ก็จะมีห้องน้ำนะอาบน้ำอาบท่าได้ชัดเจนนะครับผม นะครับเรามีครับผมร้านสวัสดิการของอุทยานแห่งชาติศรีน่านของเราพร้อมบริการครับผู้ใดอยากกินเนื้อย่างอยากกินลาบก้อยซอยแซงแง่ไข่บดแดงมีเบิดครับเพียบพร้อมเลยครับผมอุทยานแห่งชาติศรีน่านณลานกลางเต็นท์แห่งนี้ครับ